คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องพูดว่าไงนะ จิมเรียบ
จุมจุมเรียบซัวจุมเรียบซัว
จุมจุมเรียบซัว จุมเรียบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีวิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทยนะครับ Radio Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ พบกับรายการหน้าต่างโลกกว้างนะครับ วันนี้ออกอากาศทางวิทยุวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายการหน้าต่างโลกกว้าง พบกับเราสองคนแน่นอนว่าเป็นตอน ถกขแม
แล่เขมรนั่นเองครับเออแล่ไทย
เออแลไทยหรือเปล่าฮะ <laughs>
<laughs> ถูกแล่แล่ไทยขอโทษ
นะครับผมออกอากาศทุกวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ รายการหน้าต่างโลกกว้างเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
อืม
วันนี้พบกับผมครับ พชร อังศุสุกนฤมลครับ
ครับปณธานทองบุญอยู่ครับ
ครับตั้งกาดแล้วก็พี่โอมเช่นเคยนะครับ
ใช่
อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับตอนถกขแมแลไทยของเรานะครับพี่โอมหลังจากที่ตอนที่หนึ่งของเราเนี่ยได้รับการตอบรับอย่าง
ใช่ อีพีที่สอง ถูกต้องครับ ล้นหลาม
น่าประน่าพึงพอใจดีกว่าอย่าบอกว่าล้นหลามเพราะว่าเป็นหลักพัน
เออ
<laughs> แต่ว่าเราก็ยังมีเอ่อตัวเลขที่น่าพึงพอใจนะฮะ
ครับ
กว่ากว่ารายการเราคืออาเซียนก็พอใจแล้วนะฮะ
โอ้ อืม
อ่ะกลัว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 ทางผอ.สุวิทย์จะมาเช็คบิลนะฮะ
อืมอ่าอ่าไม่
แต่ว่ารายการเราน่าสนใจจริงๆก็ขอบคุณ
อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะฮะก็ดูกันเอ่อคนละหลายๆรอบนะฮะ
ใช่ที่สนใจฮะ
อย่าดูรอบเดียวนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะ เช่นเคยครับพี่โอมเราตั้งใจจะเปิดรายการเอ่อด้วยวันนี้วันที่ออกอากาศวันที่หนึ่งเมษาซึ่งตรงกับวันพฤหัสก็คือทางไงประหัส
อืม หนึ่งเมษายน ประหัว
ประหัว
ใช
ทางไงประหัวแคเมษาคือไงนะเมษา
่ เมษา เมษาใช่
อ่าซึ่งพี่โอมได้เตรียมการเปิดรายการเป็นภาษาขแมรมาให้เราด้วย
เออใช่จะได้มีความถกขแมรแลไทยนิดนึง
อ่ะ ถูกต้องเราเราเปิดรายการอีกหนึ่งรอบไหมฮะ
ได้ใช่โอเคได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
ជំរាបសួរសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីหน้าต่างโลกกว้างตามสถานีวิทยุสลาล้มกระทรวงการประเทศไทย วิทยุดำเบยประเจียจวน ផ្សព្វផ្សាយតាមបណ្ដាញវិទ្យុ เอ เอ็ม មួយពាន់ប្រាំរយចិតសិបប្រាំ គីឡូមេហ្គាហឺត និងតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook នៅថ្ងៃព្រហស្បតិ៍វេលាម៉ោងប្រាំមួយដល់ម៉ោងប្រាំមួយកន្លះល្ងាច
อ่าถ้าถ้าผู้ฟังฟังคำไหนที่คล้ายกับภาษาไทยได้บ้างครับมีคำว่าตามด้วยเหรอครับพี่พี่โอม
เออ มันมีมีคำว่าตามด้วยแต่อาจจะไม่ได้แปลก็ทางหรือตามประมาณนี้อืม
ตามแปลว่า อ๋อ โอเค กระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวงการบรเต
ก็ก็คล้ายนะครับกระทรวงการก็คือกระทรวง
คล้ายๆเพราะว่า บรเตคือคำว่าบรเทศ
บรเทศ
เทศก็คือประเทศถูกไหมบระแปลว่ารอบๆบระรอบๆประเทศก็
อ่าบริวา รบระอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
บระแปลว่ารอบๆอ่ะคล้ายๆเหมือนคำว่าปริมณฑลเนี่ยคำเดียวกันปริรอบๆเอออะไรทำนองนี้บบบระประเทศก็คือรอบๆประเทศก็คือต่างประเทศ
โอเค บริเวณนะ อ่าเป็นปริปริ ครับ กระทรวงบรประเทศ
ใช่แต่ภาษาเขมรออกเสียงว่าบรเต
อ่า บรเต
ใช่แล้วก็มีชื่อวันด้วยตะกี้เพราะว่าเราเราแปลมาจากสิ่งที่ตั้งกาดพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีวันวันพฤหัสคือคำว่าอะไร
ครับ ทางไงประหัว
ประหัวถูกต้องเก่งมากใช่
อ่าโอเค แล้วก็มีคำว่าแคเมซา
ไม่ได้พูด <laughs> มีมีก็ได้มีแคเมซาก็ถูกก็ถูกเออแล้วก็
ไม่ได้มี <laughs> มีก็ได้ โอเคครับ
อีกคำที่สำคัญเลย
กิโลเฮิรตซ์
วิทยุ
<laughs> วิทยุ
ใช่มันคือคำว่าวิทยุ
อ่าวิทยุ
ใช่
แล้วการทูตล่ะฮะ
ก็เขาเรียกว่ากาตูด
การตูด
เอ่อตู้ทูตคือตูด
เพราะว่าทูตครั้งที่แล้วเอกอัครราชทูตมันก็คือขายกัน
เหมือนที่เรา ใช่แอกอักเกียเรียสตูด
เอกอัครราชทูตแอก
แอกแอก อักเกียเรียสตูด
อ่าทูตก็เป็นทูตอืม
ตูดใช่สถานสถานทูตก็เป็นสถานตูดอย่างเงี้ย
สถานทูตเพราะฉะนั้นวิทยุการทูตก็เป็น
ก็วิทยุวิทยุกาตูด
วิทยุการทูตอืมครับ
ใช่ อืม
คล้ายคลึงคล้ายคลึงมาก
<laughs> ยังเรายังอยู่ในคอนเซปต์รายการอยู่เนาะ
เรายังอยู่ในคอนเซปต์ของการ เอ่อฟังให้ได้
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ ถ้าฟังได้ให้ให้เสียงปรบมือ <laughs> วันนี้เราจัดรายการจากที่ไหนครับพี่โอม background ของเราครั้งที่แล้วเราอยู่ที่บาซาทมทำอะไรนะ
อ่ะภาษาทำไม
ภาษาทมทำเมย
ภาษาทำไมใช่ภาษาทมทำไม
ซึ่งบาซาคือตลาดใช่ไหมฮะ
ภาษาคือตลาด
ทมคือใหม่
ใหญ่
ใหญ่ทำเมยคือใหม่โอเค
ใหม่ใช่
แล้ววันนี้ล่ะคะเราอยู่ที่ไหนครับผม
วันนี้เราอยู่ข้างหลังคืออะไรอันนี้ถามว่าข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังคือข้างหลังคือรถไฟฮะ
รถไฟใช่
ครับผม มีแอร์ด้วยคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างบน
ใช่
นะครับ
อันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงพนมเปญ
สถานีรถไฟกรุงพนมเปญ
ใช่เป็นสถานีรถไฟกลางเมืองของพนมเปญซึ่งแบบเป็นศูนย์กลางคล้ายๆกับหัวลำโพงบ้านเราเนี่ยแหละที่จะไปตามจังหวัดต่างๆทำนองนี้
อ่าของบ้านเราอีกสองปีต้องเปลี่ยนบางซื่อแล้วนะ
ใช่ต้องเปลี่ยนแล้ว
จะบอกว่าเป็นสถานีกลางหัวลำโพงไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ <laughs> แต่นี้ก็เป็นสถานีรถไฟพนมเปญเดี๋ยวเราจะพูดถึงในตอนช่วงท้ายๆแล้วกันว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจ
ครับ
บ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีพูดถึงการเดินทางเชื่อมเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างไทยกัมพูชาในช่วงท้ายนิดนึงจะให้ดูอะไรนิดนึง
อืม ว้าวโอเค
แต่ก่อนอื่นอยากจะขอกลับมาพูดเรื่องเดิมก่อน
ถูกต้องอ่ะ
ใช่
โยงกลับเข้ามาสถานีรถไฟภาษาภาษาคแมรว่าไงครับ
จริงๆมันมีคำทางการคำหนึ่งอะนะแต่ว่าสอนคำที่มันคล้ายภาษาไทยแล้วกันจะได้ฟังออกคำว่า
ครับ โอเค ครับ
สถานีรถเพลิง
สถานีรถเพลิง
รถเพลิง
รถเพลิงก็คือรถไฟ
รถไฟ เพลิงก็คือ
ไฟ
ไฟ เพราะฉะนั้นรถเพลิงก็คือรถไฟ
อ่า แล้วไฟฟ้าอะฮะ
ไฟฟ้านี่อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเอ่อไม่ใช่เพลิง
ไม่ใช่เพลิงไหมฮะโอเค
จะเป็นเหมือนแบบ แต่แต่ถ้าเกิดสมมติไฟอะไรเงี้ย
หลอดไฟอย่างเงี้ยเป็นเพลิงไหมฮะ
เราจะใช้ว่าเปิดเปิดไฟเนี่ยเราพูดว่าเบิกเพลิง
เบิกเพลิงอ่าเปิดไฟคือบากบาก
ใช่ แต่ออกเสียงว่าเบิกเพลิง
เบิกเพลิง
บะบากบากเสียงมันอาจจะยากนิดนึงเพราะมันเป็นคำที่ไม่มีในภาษาไทยก็คือเอาง่ายๆคือเบิกเพลิงนั่นแหละ
บากเพลิงเออยาก ครับ เบิกเพลิงก็คือเปิดไฟ
ใช่เปิดไฟ
รถเพลิง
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 คือรถไฟ
ก็คือรถไฟ อ่า
ใช่ แต่คำว่าไฟฟ้านี่จะไม่ใช่คำนี้จะเป็นคำอื่น
ครับ
อืม
น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวติดตามเรื่อง เรื่องราวของรถไฟฟ้า แล้วก็การเชื่อมโยง เชื่อมต่อระหว่างทางระบบราง
ใช่ ระหว่างไทยกัมพูชาต่อ
นะครับ ทีนี้เรายังติดการบ้านคุณผู้ชมไว้นะครับ ใน ในครั้งที่แล้วเรื่องของมิติทางภาษาที่คล้ายคลึงกันระหว่าง
ใช่ ถูกต้องฮะ
ถกขแมแล้วมาแลไทยนะครับ ก็ เอ่อ เรื่องวิธีการผสมคำกับการออกเสียงภาษาครับพี่โอม
ใช่ เอออันนี้เป็นอันที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะ เหมือนว่าครั้งที่แล้วมีพูดว่าเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกแต่ไม่ได้บอกอะฮะ คือมันเป็นเรื่องการออกเสียงในภาษาอะฮะ ซึ่ง
ครับ
เหตุผลว่าทำไมเอ๊ะบางคำถึงกอไก่สระอาไม่ได้อ่านว่าเกียร์เอ้ยไม่ได้อ่านว่ากาอ่านว่าเกียร์อะไรทำนองนี้
อ่า ครับ
เหตุผลเพราะว่าอาถามตั้งแต่ก่อนในภาษาไทยของเราเนี่ยสมมุติเราเอากอไก่บวกสระอาเนี่ยมันอ่านได้ว่าอะไร
กออากา
ได้เท่านั้นถูกไหมแต่ในภาษากัมพูชาเนี่ยเวลากอไก่บวกสระอาตัวกอเนี่ยบวกอามันเป็นกา
ใช่ครับ
แต่ภาษากัมพูชาเนี่ยจะมีอักษรอีกชุดหนึ่งซึ่งทำนองของเสียงมันจะไม่ใช่กอขอคอมันจะเป็นโกโคโคอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ โควา
เออเพราะฉะนั้นสมมุติกออากาเนี่ยถูกต้องแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นตัวโกเนี่ยมาบวกสระอามันจะกลายเป็นคำว่าเกีย
โกอาเกีย อ่า
ใช่กออากาแต่โกอาเกีย
กา โกอาเกีย ซึ่ง ซึ่งตัวกอที่ ที่เป็นกอกับโกเนี่ยเขียนเหมือนกันไหมฮะ
คนละตัวกันคนละตัวกัน
อ่า
ใช่คนละตัวกัน
ก็เลยต้องมาดูว่า ว่า
คำนั้นอ่านว่าอหรือโอ
ซึ่งจะดูได้จากตัวเขียน
ซึ่งจะดูได้จากตัวเขียนซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะต้องลึกๆลงไปในการเรียนภาษานะฮะท่านผู้ชม
ครับ อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังไม่เห็นภาพเรามีเรามีส่ไลด์ในหน้าที่สองนะครับ
ใช สไลด์ที่สอง
ที่จะมาสอนวิธีการออกเสียงในภาษาเขมร แล้วก็ผสมคำกับกับสระนะครับ
ถูกต้องฮะ
อ่ะ เรามาดูกัน
เอาอันแรกก่อนเลยถ้าเกิดภาษาไทยเนี่ยมันคือตัวอะไรเอ่ย
คอควายครับ
คอควายแต่ภาษากัมพูชาเนี่ยตัวเนี้ยมันคือตัวโก
อ่า ไม่ใช่เสียงเกอเป็นเสียงเคอ
ไม่ใช่คอไม่ใช่เสียงคอเสียงโก
โก
แล้วก็สระโอด้วยพอเป็นสระโออย่างที่ตะกี้ที่เรียนคุณผู้ฟังไปว่าโกสระอามันจะกลายเป็น
เกียร์
เกียถึงแม้มันจะเขียนว่าเขียนเหมือนจะเขียนว่ากาก็ตามแต่ว่ามันกลายเป็นอ่านว่าเกีย
อ่า สังเกตนิดนึงก็คือพอ พอมีหมวก
ใช
แล้วหมวกกับส่ระอาแล้วลากต่อกันไปเลยเหรอครับ
ใช่วิธีการเขียนภาษากัมพูชาเนี่ยมันจะลากต่อกันไปเลยฮะใช่
ต้อง อ่า โอเค เพราะฉะนั้น โก อา เกีย
เกียถูกต้อง
ครับ ข้างล่างก็จะเป็น
อันนี้เฉพาะสระอานะพอสระอีไปอีกอันหนึ่งแล้วนะก็คือ
ครับ อ๋อ โอเค
กออี
กี
ภาษาไทยคือกี
กี ใช่ครับ
ภาษาขแมรเนี่ยกออีเกย
เท่านั้น
ใช่ ถ้าเป็นสำเนียงอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกงขออะไรพวกเนี้ยจะเป็นสระอีแล้วเป็นเกยหมดเลย เสียงจะเป็นเอยหมดเลย
อ่า
เช่นกออีเกยอ่าลออีเลย
อ่า
อ่ามออีเมยสมมุติ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเมื่อกี้เรามีเสียงโก
เสียงโก
โกอี
โกอีกี
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือเป็นสิ่งที่ถ้าคนอยากจะเรียนภาษาเพิ่มเติมเนี่ยต้องจำตั้งแต่แรกเพราะว่าการอ่านออกเสียงในภาษาเขมรเนี่ยมันไม่เหมือนในภาษาไทยอย่างที่เรียนไป
ครับ
เพราะว่าอักษรมันมีสองทำนองเสียง ไม่เหมือนภาษาไทยที่ทุกตัว สี่สิบ กว่าตัวเนี่ยเป็นกขคงสระอหมดเลย
ใช่ อ่า
นั่นเอง นี่เป็นเหตุผล
แล้วเวลาเวลาเรียนนะครับพี่โอม อันนี้ถามถามในฐานะผู้เรียนแล้วกันว่า
ใช่
มันมันแสดงว่าพอมีมีสองเสียงถูกไหมฮะ
ฮะ
เออมันมีความยากง่ายที่เราต้องสังเกตเพิ่มมากขึ้นกับเวลาที่ผสมคำแล้วไม่ได้ไม่ได้ตรงตัวเหมือนกออากาขออาขาแบบที่เราที่เราท่องกันเนี่ย
แรกแรกแรกต้องจำ
จำเลย
เพราะว่าเรียนภาษาจริงๆยังไงมันก็ต้องจำอ่ะแรกๆอ่ะแบบว่าเราอ่านตัวอักษรเราก็ต้องจำให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรียนแบบในเหมือนเรียนภาษาในภาษาที่สองภาษาที่สามอะไรเงี้ยมันก็ต้องจำยกเว้นว่าเราไปอยู่ที่นู่นเลยแล้วเราได้ยินคนพูดได้ยินคนสื่อสารกับเราบ่อยๆจนเราจำได้แล้วว่าอ๋อคำนี้มันคืออ่านแบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ โอเค
เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่จะเริ่มเรียนเนี่ยก็ต้องจำอะฮะ
ครับ
<laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆต้องจำสระอุ
อ่ะสระอุบ้างล่ะครับ ภาษาไทยอ่านกออุกุ
อุกุ
ครับ
ภาษากัมพูชาอ่านไหนลองลองเดาสิกออุ
กุ
ยากนิดนึงกออุโก
กู กออุโก
โก ถูกต้องคำนี้จะมีคำที่อยากยกตัวอย่างให้เห็นอยู่คำหนึ่งคือคำว่าโต๊ะ
โต๊ะ
ภาษากัมพูชาจะเขียนว่าตออุ
โตะ
โต
ไม่ตี ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีวรรณยุกต์
ไม่มีไม้ตีก็คืออ่านว่าโตใช่ไม่มีวรรณยุกต์คำนี้แปลว่าโต๊ะ
โตะ อ๋อโอเค
แต่เวลาเขียนเราจะเขียนว่าตออุไม่ได้เขียนตอโอ
อ่าเพราะตออุโตะ
อื ม โตอ่านว่าโตก็คือใกล้เคียง
กอกออีเป็นเกียร์เกย
เกย เกย
โกอา
เกีย
เกีย
ใช่อันนี้กออีเกยเนี่ยคล้ายๆอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมคำว่าประธานอธิบดี
อธิบเดยเพราะอธิบด
ทำไมเหตุผลที่ตั้งการถามว่าทำไมไม่อ่านว่าอธิบดีเพราะว่ามันดออี
ี เพราะ ดอยอีเด
เดยถูกต้อง
ยอ่า โอเค
นั่นเอง
อ่ะจริงๆก็พอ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 เริ่มฟังเริ่มเรียนไปก็ก็น่าสนุกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ อืมแต่อันนี้อาจจะไม่ได้คล้ายไทยขนาดนั้น <laughs> อาจจะอาจจะทำให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเออยากจังทำไมมันต้องจำอะไรเยอะขนาดนี้แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเรียนไปเรื่อยถ้าสนใจจริงๆเดี๋ยวมันก็จำได้เองแหละ
โอเค ครับ เรากลับไปที่เอ่ออีกหนึ่งเรื่องก็คือเอ่อคำบาลีสันสกฤตที่มีอยู่ในภาษากัมพูชา
อืม ใช่
ครับ
อยากยกตัวอย่างมาให้คำหนึ่งจริงๆเป็นคำที่ชอบนะแต่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วแอบลืมไปนิดนึง
ในหน้าที่ห้าใช่ไหมฮะ ชอบชอบถึงขั้นตั้ง status Facebook เลยนะฮะ
ใช่ ชอบ
เออแล้วแล้วตั้งแต่ก็บอกว่าเออคำคำนี้ดีจังเลย เพราะว่าเพราะว่าเออมีความคล้ายกับภาษาไทยในในในหลายความหมายนะครับ
ถูกฮะ ใช
ถ้าเราขึ้น่สไลด์หน้าที่ห้าดูก็จะเห็นนะครับว่าเอ่อคำว่าอะไรครับพี่พี่โอม
คำว่าอ่านภาษากัมพูชาอ่านว่ามึดเพียมึดเพีย
มึดเพีย
มึดเพียทีนี้อันนี้ลองถอดให้ดูนะครับในภาษาไทยบรรทัดที่สองเนี่ยถ้าเห็นจะมีเขียนคำว่ามออิตอตอพอสำเภากอไก่ดอเด็กสระอิ
ครับ ครับ
ซึ่งมันคือคำว่ามิตรภักดี
มิตรภักดีมิตรก็คือมิตรคือเพื่อนภักก็คือภักดีก็คือที่ที่เป็นเป็นดีต่อเราเป็น
มิตรภักดี มิตรคือเพื่อน ภักดีก็คือภักดี ใช่ ภักดีต่อเราอะไรทำนองเนี้ย
อ๋อโอเค
ซึ่ง คำนี้มันเป็นคำภาษาบาลีสันสกฤตเหมือนกันนะฮะ ซึ่งถอดออกมาแล้วมันคือคำว่ามิตรภักดี
อ่า
ซึ่ง ที่เราชอบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการให้ความหมายของคำว่าเพื่อนที่ดีมากนะ
ใช่
คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกเสียงว่ามิตรภักดี มันออกเสียงว่ามืดเพี้ยในภาษาเขมรเนี่ย
มืดเพีย
แต่พอแปลออกมาถอดออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าโอ๊ยคำนี้แบบมีความหมายนะเพื่อนเออใช่
ลึกซึ้งนะมิตรภักดี
มิตรภักด
เพราะว่าอาจจะมีมิตรที่ไม่ภักดี
ี แต่ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันนะ เพราะเราเป็นคนดี
อ่า
เรารักเพื่อนทุกคน มืดเพี้ย
เอ๊ะเราเป็นมืดเพียนะ
มืดเพี้ย
น้องน้องเป็นมืดเพียพี่โอมนะ
บ้านมืดเพี้ยเนี่ย ใช่เป็นเพื่อนกันมิตรภักดี
เรามืดภักดี จุ่มเรียบซัวมิตรภักดี
ใช่ อ่านี่ค้างอยู่คำเดียวสำหรับบาลีสันสกฤตนะครับ
อ่ะ
คำล่างนี่ก็แปลว่าเพื่อนเหมือนกันจริงๆ ไม่ได้มีอะไรมาก คือเอามาให้ดูว่ามันมีคำที่นอกเหนือจากคำว่ามืดเพี้ย คือคำว่าปวกมาก
พวกมาก
ใช่ ก็เหมือน อืม เหมือนคำ ก็มันแปลว่าเพื่อนอะคำเนี้ย
แบบ เพื่อนเยอะพวกมาก
แต่มันแปลว่าเพื่อนคนเดียวนะเพื่อนเนี่ย
อ๋อ
พวกมาก ก็อีกคำหนึ่งที่ใช้นอกจากมืดเพี้ย
แล้วแล้วในภาษาอ่ากัมพูชาอย่างเงี้ยครับเวลาจะทำให้เป็นพหูพจน์อย่างเงี้ยเราเรามาขยายเหมือนภาษาไทยไหมว่าเพื่อนหลายคนเพื่อน
ใช่เหมือนกัน
ไม่มีเติม s ไม่มีทำให้เป็นพหูพจน์
ไม่มีเติม s ฮะไม่มี ไม่มี
แล้วมีเพศไหมฮะ
ไม่มี
ก็คล้ายคล้ายกับภาษาไทย
ใช่เหมือนภาษาไทยเลย
ครับดีครับผมเราเรายังเหลือคำภาษาต่างประเทศถูกต้องไหมครับพี่โอม
ใช่ลองดูคำภาษาต่างประเทศเลยละกัน
โอเคคำภาษาต่างประเทศในหน้าที่เก้าครับเอ่ออันนี้คือคำทับศัพท์ถูกต้องไหมครับ
เก้า คำทับศัพท์และคำยืมด้วยที่ใช้กันในปัจจุบัน
อ่าอันนี้อันนี้ถามก่อนก่อนเข้าสคริปต์ก็คือว่าอย่างคำภาษาอังกฤษบ้านเราที่ใช้เช่นแบบคอมพิวเตอร์ทีวีอะไรอย่างเงี้ยในภาษากัมพูชาเหมือนกันไหมครับ
เดี๋ยว อืม ก็มีอย่างเช่นคำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะออกเสียงว่าคอมพิวตัว
อ๋อก็คือ localize การออกเสียงเหมือนบ้านเราก็เอาคอมพิวเตอร์
คอมพิวตัว ใช่มันจะนิดนึงนิดนึง ใช่
มามาทำให้เข้าปากคนไทย
เป็นภาษาไทยมากขึ้น
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราให้ตั้งกาทายดีกว่าว่าห้าหกคำนี้มันมาจากภาษาอะไรบ้าง
ได้ในหน้าที่เก้านะครับที่จะต้องอ่านให้ผมฟังก่อนเพราะผมไม่สามารถ
<laughs> เออจริงด้วยลืม
<laughs> อ่านได้
คำแรกอ่านว่า machine
อีกรอบฮะ
machine
มาซีนคืออะไรอ่ะนึกถึง Mercedes อย่างเดียวเลย
machine เป็นภาษาฝรั่งเศส
แปลว่า
ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า
machine
ใช่ เช่นคำว่า
อ่า
อ่ากล้องถ่ายรูป machine ถอดรูป
มาซีนถอดรูป
กล้องถ่ายรูป อ่าแอร์ ម៉ាស៊ីនត្រជាក់ ត្រជាក់แปลว่าเย็น
ตรเจีย
ម៉ាស៊ីន ត្រជាក់คือเครื่องที่ทำให้เย็นใช่
เครื่องทำความเย็น อ่ะแล้วห้องเย็นอย่างเงี้ยจะทำไงครับ
อืมห้องเย็นมันจะเป็นคำอื่นนะมันไม่ใช่คำว่า ម៉ាស៊ីន ไม่เกี่ยวกับ machine ใช่
อ่าโอเค ไม่มีมาซีนเนาะอ่า
อืมอ่ะคำที่สองทางขวามือ
ครับ
ออสตราลี
อีกรอบครับ
ออสตราลี
ยากช้าๆใบ้หน่อย
มันเป็นชื่อประเทศออสเตรลี
คอสตาริกา
ออสเตรเลีย
<laughs> ออสเตรเลีย
ใช่
โอเค
คือคำเรียกชื่อประเทศในภาษาเขมรส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมักเป็นคำมาจากภาษาฝรั่งเศส
อ๋อ
เช่นออสเตรลีโจโปน อองเล อะไรพวกเนี้ยอัลมง
โอเค
อย่างเงี้ย มันจะเป็นคำจากภาษาฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
ต่อมาคำนี้ เต้าหู้กับก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่า ใช่
เหมือนกันเลยแล้วลักษณะก็เหมือนด้วยนอกจากภาษาที่เหมือนเพราะตอนที่ที่ผมเคยไปเที่ยวกัมพูชาเนี่ยก็เซอร์ไพรส์มากว่าก๋วยเตี๋ยวเหมือนแล้วตอนที่ไปเที่ยวอินโดอ่ะหมี่ก็ออกว่าหมี่เหมือนกัน
เหมือน เหมือนใช่ ถูก ถูกต้อง อืม ใช่
ก็เลยแบบเออความเชื่อมโยงระหว่างอาหารเส้นก็มีความคล้ายคลึงกันในหลายวัฒนธรรมนะครับ
คล้ายคลึงถูกต้องครับ ภาษาอะไรเต้าหู้กับก๋วยเตี๋ยว
ภาษาจีน
ถูกต้อง
นะฮะ
อ่ะอีกคำหนึ่งสองคำนี้ไปด้วยกันเลยภาษาเดียวกัน กาโด กับวักซัง
กาโดคืออะไรอ่ะ
กาโด ภาษาฝรั่งเศส
อะโวคาโด
กาโด
ไม่รู้
ของขวัญ
ของขวัญ่
ใช ถ้ารู้ภาษาฝรั่งเศสอาจจะคุ้นๆนิดนึงมันอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นส่วนอีกคำหนึ่งวักซัง
ได้เลย อ่าฮะ
เป็นคำยอดฮิตตอนนี้เลย
วัสัน
วักซัง
กรู
วาซัน <laughs> วาซันไม่ได้อยู่รายการ <laughs> นางงาม
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
วักซัง วัคซีน
วัคซีนยอดฮิตมากคำนี้
ใช่ใช่กำลังฮิตเลยเพราะวักซังนี่มาจากภาษาฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ๋อ
คนกัมพูชาจะเรียกว่าวักซัง
ตายละ
แบบฉีดวัคซีนก็จะวักซัง
จ้าวักซัง
มวยโดสปีโดส แบบหนึ่งโดสสองโดสอะไรอย่างงี้ว่าไปอืม
กี่โดสอ๋อ เออแล้วคนมีอีกเทปหนึ่งให้พี่อมสอนนับเลข
ได้ได้เรื่อยๆเลย
เออ
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนชุดแล้วนึงเดี๋ยวจะพูดคอนเทนต์ต่อไป
<laughs> หรอเราโอ้ยโอ้ยเวลาเราผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะชุดของเราจะกลืนไปกับ
เออ เออ
green screen หรือเปล่า
ไม่ อันนี้ไม่ อันนี้มันสีอื่นนี่
เอออ่ะ
เออ อันนี้เรียกว่าอะไรภาษาไทย
เดี๋ยวก่อนหมดหรือยังอันนี้คือ
หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปสไลด์ที่สิบเจ็ดก่อนละกัน ก็อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ผ้าขาวม้าครับ
ผ้าขาวม้าภาษา
จำได้ว่ามีปีหนึ่งตอนที่เล่นสงกรานต์ใกล้สงกรานต์แล้ว
อืม
เราก็เอ่อทำแบบธีมสงกรานต์หรรษาผ้าขาวม้าครองโลกแล้วทุกคนก็ต้องแบบ
ใช่เออเออเออมีมีมีจำได้จำได้
ตอนเด็กนะตอนเด็กตอนเป็นวัยรุ่น
ก็ไม่เด็กมากนะ <laughs> อายุเราต่างกันพอสมควร
<laughs> ผมอาจจะเด็ก <laughs> ผมไม่อยู่มปลายผมจำได้ก็ต้องแบบมานั่งใส่ชุดผ้าขาวม้าไปเล่นสงกรานต์
โอ้ยเออ คนกัมพูชาชอบใช้ผ้านี้มาก ผ้านี้ภาษากัมพูชาเรียกว่ากรอมา
กรมา
ใช่
ก็มีความคล้ายคลึงกับคำว่าผ้าขาวม้า
มีความคล้ายคลึงใช่ ถูกต้อง ซึ่งกรอมาผืนเนี้ยเป็นกรอมาแบบมีความพิเศษนิดนึงถ้าสังเกตแบบตราตรงนี้นะคะ
ครับ
จะเหมือนกับสไลด์ที่ขึ้นนั่นแหละมันคล้ายๆกัน
อ่า
คืออันเนี้ยตั้งใจจะมาพูดให้ฟัง คือมันเป็นงานอีเวนต์ของกัมพูชาที่มีความแบบยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงสมัยตอนตอนที่จัดนะฮะ
ครับจัดเมื่อไหร่นะครับ
คือมัน จัดเมื่อตอนเอ่อปีสองพันสิบแปด
อ่าครับประมาณ
อืม งานนี้คืองานภาษากัมพูชานี้เรียกว่ากาบ่มแบแอกเตเกียกรรมแอกติเกกรรมกรมาแวงจิงเกเลอปิปุบโลก ก็คือ
เลอพิภพโลก
ใช่
ลือพิภพโลก
เลอพิภพโลกคือแบบ
ลือโลกอืม
ในโลกนี้ในโลกนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าผ้าขาวม้าที่ยาวที่สุดในโลก เป็นทำลายสถิติ Guinness Book
ว้าว ยังอยู่ใน Guinness Book ไหมฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ เพราะว่าอันเนี้ยมีความยาวถึง หนึ่งพัน เมตร ก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเองใช่
หนึ่งพันเมตร
ใช้เวลาทอ สี่ เดือนตอนนั้นที่มีงานอีเวนต์นี้เกิดขึ้นนะนะฮะ
ทอแบบไม่ไม่เย็บต่อคือทอเป็นผืนเดียวกัน
ทอก็ทอเดี๋ยวแล้วก็มารวมกันนั่นแหละ มันมีสี่เดือนนั่นแหละ
อ่าเขาให้รายละเอียดไหมว่าทอสี่เดือนกี่คนใช้อะไรยังไงฮะ
จริงๆจำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่คนแต่ว่าจำได้ว่าเหมือนช่วยๆกันนะมันเป็นอีเวนท์ที่เหมือนเขาแบบเรียกความสามัคคีของประเทศอะไรทำนองนี้ว่าทุกคนต้องมาช่วยกันนะอะไรทำนองนี้
ว้าว
ก็สุดท้ายก็มี สุดท้ายก็มี Guinness Book ก็ไปออกไปไปออกไอ้คลิปนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าได้เป็นผ้าขาวม้าที่ยาวที่สุดในโลก
ครับ
จริงๆได้ความยาวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมตรจุดแปด
อ่า
เมตร อืม
แล้วพี่โอมได้รับได้รับของล้ำค่าชิ้นนี้มาด้วย
ใช่ได้รับสิ่งนี้มาด้วยมันมีตรานะฮะ
ซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ตัดมาจากผ้าผืนที่ยาวที่สุด
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่เหมือนแจกในอีเวนต์ใช่อีเวนต์นี้ก็มันชื่อว่าหมวดปวนหมวดปวนกระมา
เป็นของชำร่วยอ่า มาปรวนก็มา
หมวดปวนคือ หนึ่งพัน กระมาคือผ้าขาวม้านั่นเองก็คือ
อ่า ซึ่งตอนนั้นพี่โอมทำทำเจ้าหน้าที่โต๊ะกัมพูชาแล้ว
ทำแล้วทำแล้วใช่แล้วอันนี้ได้รับมาจากได้รับมาจากสถานทูตกัมพูชา
ก็ได้ไปในใน อ๋อแต่นึกว่าได้ไปด้วย
ไม่ได้ไปอันนั้นอืมเสียดาย
อ่าโอเค ครับ
มันก็มีอีเวนต์อีเวนต์ของเขาวันหนึ่งที่เกิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้
กระมา
กระมาใช่
อ่า
นี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งตัวอย่างอีกคำหนึ่งที่มีความคล้ายคลึง แล้วผ้าอย่างนี้คนกัมพูชาเขาใช้กันเยอะมากเลยนะ
ยังไงบ้างครับ
คืออย่างสมมุติเราไปนั่งอยู่ตามท้องถนนนั่งรถอย่างเงี้ยก็จะเห็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เขาแบบพันคอเช็ดเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีก็โพกหัวคาดเอวอะไรเงี้ยคือฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ
อ่า อเนกประสงค์
อเนกประสงค์พอสมควร
ครับ
กันฝนเช็ดน้ำตาอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ เช็ดน้ำตาในละครเจอไหมในละครเจอภาคประมาเช็ดน้ำตา
มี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 ต่อให้เป็นละครถึงแบบพีเรียดหรือว่าปัจจุบันก็มีเหมือนกัน
อ่ะไหนลองสิห้าสี่สามสองหนึ่ง
อย่างเงี้ยจะต้องพูดบทเดิม
<laughs> อเนกประสงค์จริงๆนะครับเชื่อแล้วว่าอ่เนกประสงค์
เออใช ถูกต้อง
นะฮะซึ่งบริบทคนไทยก็ใช้ใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่กัน
เป็นผ้าอเนกประสงค์เหมือนกัน
อเนกประสงค์คล้ายๆกัน
อ่าดีเลยครับ
ถูกต้อง
เห็นว่ามีอีกหนึ่งเรื่องราวที่พี่อมอยากจะเล่าให้ฟังผ้าขาวม้าจบยังนะฮะ
ใช่ จบแล้วจบแล้วแต่ยังจะขอใส่ไว้อยู่
โอเค โอเคได้เลยเพราะเป็นผ้าอเนกประสงค์
<laughs> ใช่
ได้เลยโอเคเอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่พี่โอมตั้งใจจะพูดตั้งแต่ต้นก็คือเรื่องรถไฟถูกต้องไหมครับวันนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่
อืมรถไฟใช่ สถานีรถไฟกรุงพนมเปญ
ซึ่งสถานีรถไฟคืออะไรนะรถเพลิง
อ่าสถานีรถเพลิง
สถานีรถเพลิง
แต่ที่พนมเปญเนี่ยมันมีคำอีกคำหนึ่งเป็นคำพิเศษขึ้นมา เป็นคำมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะแต่ไม่มีในภาษาไทยอันนี้ต้องบอกก่อน
ครับ
เรียกว่าเรียเจียสมายาน
เดี๋ยวนะยากเลย
<laughs> ยากนิดนึงไม่เป็นไร เรียเจียสมายานพนมเปญเนี่ยก็คือสถานีรถไฟกลางพนมเปญเนี่ยแหละซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมแล้วกันของคนที่จะเดินทางโดยรางในพนมเปญเนี่ย
อ่า
ซึ่งเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยรางรถโดยในรถไฟที่พนมเปญก็ต้องมาขึ้นที่นี่ แต่ที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะมีรถไฟอยู่สองสายกับอีกหนึ่งสายพิเศษ
ครับ ครับ
สายหนึ่งก็คือวิ่งมาที่ชายแดนไทย อีกสายหนึ่งก็คือวิ่งไปที่เมืองทางทะเลของเขาทางทะเลของเขา
อืม แล้วเราต่อถ้าวิ่งชายแดนไทยเราต่อได้เลยไหมครับ
ต่อแล้วนี่แหละต่อแล้วใช่เพราะว่า
ต่อแล้วขนาดรางขนาดรางมันมันมันเหมือนกันไหมครับพี่โอม
เอ่อมีการสร้างปรับปรุงรางให้เหมือนกันแล้วในปัจจุบัน
อ่า
ก็คือจริงๆนี้ เรียนท่านผู้ชมถ้าสมมติมันไม่ติดสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยไม่แน่เราอาจจะได้นั่งรถไฟเชื่อมต่อกันไปแล้วก็ได้ แต่ตอนนี้ด้วยความที่มันมีอุปสรรคในการเดินทางนิดนึงมันก็เลยยังไม่เปิดให้บริการ
ก็ปิดอ่า ในอนาคตถ้าสมมติว่าเราสามารถเดินทางได้อย่างเสรีการให้บริการรางรถไฟเชื่อมต่อไทยกัมพูชานี้มันจะเป็นในลักษณะไหนครับพี่โอม
ใช่ มันจะเป็นการนั่งรถไฟข้ามแดนไปเลย แล้วก็
คือสมมติว่าเรานั่งจากกรุงเทพหัวลำโพง
ใช่ไปทางฉะเชิงเทราสระแก้ว
อี อี ซี
ใช่ แล้วเราก็จะเชื่อมไปถึงปอยเปตฝั่งพนมเปญเลย เอ้ย
อ่า
ฝั่งกัมพูชาเลย นั่นแหละอาจจะเป็นการนั่งรถไฟเชื่อมต่อกัน ซึ่งแอบฝากรายการนิดนึงในรายการอ่า
ครับ
จับตาเอเชียตะวันออกจะมีหนึ่งเทปนะฮะ ที่พูดถึงเรื่องการเดินรถไฟเชื่อมต่อกันระหว่างไทยกัมพูชา
ตายแล้วตายแล้วมา
ก็ติดตามกันต่อไป
รายการเราได้รับความนิยมจนถึงกับต้องมาฝากรายการ
ฝากอีกรายการหนึ่งเลยทีเดียว
<laughs> เอเชียตะวันออกฮะ
ใช่
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะสปอนเซอร์รายการอื่นๆที่อยากจะอยากจะให้เราโฆษณารายการให้นะฮะ
ใช่ฮะ เออ ผ้าขาวมงขาวม้าอะไรอย่างงี้ เข้ามา
<laughs> โอเคครับผมอ่ะเรามีคลิปมาให้ดูด้วยใช่ไหมครับพี่โอมว่า
ใช่เป็นคลิป เป็นคลิปการเปิดรถไฟระหว่างกัน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งตอนนั้นมีท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสองฝ่ายไปเป็นประธานในการเปิดนะฮะซึ่ง
ครับ พี่โอมได้เดินทางด้วยไหมครับ
ไป ไปร่วมในการเดินรถรอบปฐมฤกษ์ด้วยคลิปที่จะให้ดูเนี่ยเป็นเหมือนคลิปที่ถ่ายออกมาจากรถไฟในเส้นทางการเดินทางข้ามแดนเนี่ยนะฮะ
อ่า
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะ แต่จะทำให้เห็นว่ามัน เออ มันเป็นยังไง ระหว่างทางมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ลองไปดูกันก่อนละกัน ก่อนที่มันจะเปิดให้บริการที่สามารถทุกคนสามารถไปนั่งไปเที่ยวเที่ยวเล่นหรือเที่ยวชมอะไรได้นะฮะ
ได้ครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเอ่อเราไปชมวิดีโอพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ เอ่อ สะพานนะฮะ สะพานรถไฟข้ามคลองตรงนั้น ซึ่งเป็น เอ่อ เส้นเขตแดนไทยกัมพูชาอะไรทำนองเนี้ยครับ
อ๋อเป็นเขตแดนทางธรรมชาติเหรอครับพี่โอม
ก็ ใช่ มีคลองอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้วก็ นั่งรถไฟข้ามสะพาน อันนี้เป็นสะพานรถไฟ
ครับ
ใช่ สะพานรถไฟ แล้วก็อันนี้ข้ามมาฝั่งกัมพูชาแล้ว ตรงนี้เป็นฝั่งกัมพูชา อ่ะ แต่จะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึง เพราะตอนนั้นมันเป็นพิธีอะเนาะ พิธีเปิด พิธีเดินรถ เดินรถไฟรอบปฐมฤกษ์
ครับ
มันก็จะมีแบบ ใช่มีคนมากันทางนี้
ทหาร ตำรวจครับ
เพราะว่าปกติถ้าเราเห็นภาพคลองลึกปอยเปตเนี่ยมันมีความวุ่นวายนิดนึง เพราะตรงนั้นมันเป็นจุดศูนย์รวมของการค้าของไทยและกัมพูชาเลย
การค้าพรมแดน
ใช่
นะครับค้าชายแดนอ่า
นี่ก็จะเป็นตึกฝั่งกัมพูชา มีโรงโรงโรงแรมอะไรอย่างงี้ฮะ ก็ดูเดี๋ยวผ่านไปเรื่อยๆ เขาจะวิ่งช้าๆนะอันเนี้ย เพราะว่าเหมือนมันเป็นพิธีอะเนาะ มันก็ วิ่งช้าๆนิดนึงให้เห็น
อันนี้รอบปฐมฤกษ์เราเราเริ่มวิ่งไปเมื่อไหร่นะครับที่ทดสอบ
โอ้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หกสอง นะฮะ
โอ้
แต่ว่าหลังจากนั้นมันยังมีสถานการณ์เนี่ย มันก็ยังอาจจะไม่ได้เปิดใช้บริการให้ประชาชนทั่วไปขนาดนั้น
น่าสนใจมากๆครับที่
ใช
นี้เราสามารถซื้อตั๋วกรุงเทพปอยเปตได้เลยไหมครับพี่โอม
อ่า เท่าที่ทราบตอนนี้มันยังเป็นกรุงเทพอรัญประเทศอยู่ แต่ทีเนี้ยในการข้ามแดนมันก็ต้องมานั่งคุยกันอีกรอบนึงว่าจะเก็บเงินยังไง
ครับ อ่า
จากอรัญประเทศไปปอยเปตอะไรอย่างนี้ ใช่
โอเค
อืม นี่ก็เป็นแบบคลิปในการเดินรถไฟข้ามแดนที่ให้เห็นกันมาว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ก็ให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะดูทราบรายละเอียดให้มันลึกๆเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ รายการจับตาเอเชียตะวันออก
รอบที่สองเราต้องเริ่มเก็บค่าสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับพี่โอม
อ่ะคำว่าคำภาษาเขมรคำว่ารถไฟคืออะไรลืมไปหรือยัง
รถเพลิง
รถเพลิงเก่งมาก
รถเพลิง
นี่เราต้องคงคอนเซปต์ภาษาเหมือนเดิมในเทปนี้เบิกเพลิงคือเปิดไฟใช่
เบิกเพลิง เบิกเบิกเพลิง อ่า
เปิดไฟ
ได้
มันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงคือเหมือนแบบมาเบิกเพลิงจะทำอะไรสักอย่างนึงแต่จริงๆมันแปลว่าเปิดไฟนั่นแหละ
<laughs> เออเปิดไฟก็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 ใช้ได้ครับจริงๆถ้าเราถ้าเราเทียบกลับไปในภาษาลาวเพื่อนบ้านของเราก็มีความคล้ายคลึงกันในในไฟในแบบเปิดปิดเขาปิดเขาใช้คำว่ามอดอะไรอย่างเงี้ยของเราก็คือเปิดนี่เปิดเป็นเบิกอะไรเงี้ยก็
ใช่ฮะใช่ ใช่มีความเหมือนกันอืม อืม ใช่ถูกต้อง
มีความเทียบเคียงทางภาษาที่เอ่อพี่น้องไทยกัมพูชาเอ่อลาวมีความใกล้เคียงกันในบริบทนี้นะครับเอ่ออีกหนึ่งอันที่จะฝากไว้ทิ้งท้ายไว้ตอนหน้าว่าปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษมากสำหรับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาใช่ไหมครับพี่โอมเพราะอะไรครับผม
มีความคล้ายคลึง ใช่ฮะ ใช่ฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วปีปีที่แล้วต่อมาปีนี้ครับเป็นปีที่เราเฉลิมฉลองครบรอบ
ครับ
เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
ซึ่งในปีที่ผ่านมาก่อนช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องการเฉลิมฉลองนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับทางด้านการศึกษา
ครับ
กิจกรรมของสถานทูตไทยที่พนมเปญกัมพูชา หรือกิจกรรมของสถานทูตกัมพูชาที่นี่ ก็มีหลายอย่างที่ทำจัดขึ้นมาเกี่ยวกับเฉลิมฉลองสิ่งนี้ฮะและเร็วๆนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะจัดให้มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาด้วย
ครับ
เราก็จะวางแผนว่าจะเชิญนิสิตนักศึกษาทั้งไทยและกัมพูชาที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาร่วมงานนะครับ
ครับ
เป็นการเปิดกว้างให้กับน้องๆที่สนใจเรื่องนี้และกันจะได้มีแรงบันดาลใจในการเรียนในการศึกษาสิ่งนี้ต่อไปเพราะว่า
ครับ อย่าลืมเชิญรายการถกขแมรแลไทยนะฮะ
เชิญแน่นอน เออ เราเป็นหนึ่งสกู๊ปได้ไหมไปได้ไหมได้ไหมได้เออเออเออดีดีดี
<laughs> อะไรได้ฮะได้ ต้องอ่อนเจิญ
ออนเจิญ
อ่อนเจิญไปด้วยนะฮะถูกต้องไหมฮะ
อืม ถูกต้องเก่งมากจำได้ไงเนี่ย
ถูกต้อง
นี่เด็กนะต้องมีรายการสอนภาษาเขมรแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> แข่งกับรายการสอนภาษาพม่า
สอนภาษาพม่า
<laughs> ของทางสถานีนะครับเอาละครับทุกท่านก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายในในครั้งหน้าเราก็จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังดีไหมครับว่าตลอด เจ็ดสิบ ปีของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเรามีหมุดหมายสำคัญอะไรบ้างของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแล้วก็เรามีทัศเอ่อมุมมองกระบวนทัศน์ในอนาคตกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างไรบ้างยากไปไหมครับพี่โอม
ได้ ไม่ยาก
โอเคชัดเจน
ได้เราอยากเผยแพร่สิ่งนี้ให้ทุกคนได้ทราบอยู่แล้ว
ในฐานะของ ผู้นักการทูตที่จะไปประจำการที่พนมเปญด้วยนะฮะ
ใช่ฮะ
โอเคครับวันนี้รายการหน้าต่างโลกกว้างของพวกเรานะครับทั้งสองคนเอ่อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านสามารถติดตามรายการ
อ่า ถกขแมรแลไทย
หน้าต่างโลกกว้างตอน
หน้าต่างโลกกว้างก่อน อันนี้ชื่อตอน
<laughs> ถกขแมรแลไทยนะครับได้ทางสถานีวิทยุ
เออ Saranrom
วิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยเอาภาษาภาษาเขมรไหมฮะเชื่อมไทยสู่โลก
เพื่อประชาชน อืม ตอบจวบไทยตือโลก ตอบจวบโลกหมอกไทย
เออทำไมตือโลกแล้วมันมอกไทย
ก็ไปไปมามาให้มันไปมานิดนึงเออจะได้ไม่ไปอย่างเดียว
อ่าอ๋อไปกลับมาโอเค ทางสถานีวิทยุ Saranrom นะครับวันนี้ครับผมพชร อังศุสุกนฤมลครับ
ครับ ปณธานทองบุญอยู่ครับ
พวกเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย